สุนทร ให้คะแนน3ท่านอารันนุชกลางธงชัยทองเสวกและสายยันเรือนเรืองครับ มวยคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นคู่มวยคาใจกันมานะครับเคยชกกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยในไฟนั้น เป็นทางฝ่ายแดงฉลามชลเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกพลิกล็อกครับ เป็นที่มาของการมาล้างตากันอีกครั้งในไฟนี้ครับ
นี่ครับมาแจ้งชื่อเสียงเรียงนามกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับฝ่ายแดงฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับน้ำเงินเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าปอพิคเนตแหละครับ เจอกันในพิกัดน้ำหนัก103 ปอนด์เรามาฟังประวัติคร่าวๆทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนายณัฐวุฒิสิริบุตรวงศ์นะครับนักชกจากชลบุรีหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับพี่มาศครับสามารถพยัคฆ์อรุณ ก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับนักชกในดวงใจก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับลูกพี่เนี่ยแหละครับที่สามารถพยัคฆ์อรุณ69 ครั้งชนะ59 แพ้10 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยครับนายทวีชัยพูดเพราะโอ้ยนามสกุลเพราะมากครับนายทวีชัยพูดเพราะนักชกจากจังหวัดกระบี่หัวหน้าคณะคุณเบลปอพิคเนตแล้วก็มีคุณแอมปอพิคเนตนะครับเป็นผู้จัดการก็มีนายหัวมิตรนครนะครับคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์และค่ายมวยสอโชคมีชัยให้การสนับสนุนครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนักชกในดวงใจนี่ดาวดังเลยครับบุญชนะนายกเอท่าสาลา60 ครั้งชนะ50แล้วก็แพ้10 ครั้งครับ
ครับเรียกว่าเริ่มจะเดินขยับเข้าหานะครับรูปร่างช่วงชกจะได้ลอยกว่าหน่อยเพชรทวีชัยขวากับขวานะครับมีเจาะยางฉลามชลนี่ก็ทิ่มลำตัวโต้คืนเลยนะครับไม่ยอมให้กินเปล่าเหมือนกันเกมการชกเริ่มจะเร้าใจตั้งแต่ยกแรกนะครับเคยใช้บริการกันมาแล้วรู้ทางกันเป็นอย่างดีครับ
ก็ของเคยๆกันนะครับนี่ครับคำแล้วก็เตะเจาะล่างไปครับฉลามชลครับ แหมคู่แรกคู่เปิดหัวแดดล่มลมตกพอดีครับทาง True4U หมายเลข24ครับสัญจรนะครับดิวันรัชดาครับ ชมฟรีนะครับตอนนี้ใครอยู่ใกล้ๆยังมาทันครับ ก็ฝีมือขวาครับฉลามชลครับ นี่ถีบไว้ก่อนครับเพชรทวีชัย นอกได้ในนี่โหของชอบเลยครับเพชรทวีชัยครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ ภาคที่แล้วมาฉลามชลครับ เดินทางไปคว้าชัยถึงถิ่นแล้วครับไปชนะที่นครศรีธรรมราชนะครับ ฝ่ายแดงมาลูกน้ำเค็มด้วยกันแล้วครับฝ่ายแดงนี่นักชกดาวดังของชลบุรี น้ำเงินก็แม่ ประเภทรุ่นเล็กๆแต่ว่าเบอร์ต้นๆของกระบี่ของภาคใต้เลยครับ ติดตามเลยครับวันนี้ภาคที่แล้วนี่โอ้โหเบียดเบียดก็จะรู้ตัวผู้ชนะนี่กิ๊กสุดท้ายเลยอ่ะหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัด True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่าเร็วแรงกว่าครอบคลุมไปแล้ว77จังหวัดทั่วไทย ผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ5ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทรไปที่ 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง5ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เริ่มจะเดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นแล้วนะครับเพชรทวีชัย ไฟก่อนนั้นก็ต้นๆนำไปก่อนนะครับมาแผ่วปลายพ่ายไปอย่างพลิกล็อกไฟนี้นี่พกความแค้นเอาไว้นะครับแล้วก็ซ้อมเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี มั่นใจนะครับ ว่าวันนี้จะต้องล้างตาให้ได้มาดูว่าฉลามชลเองเขาก็บอกว่าซ้อมเตรียมตัวมาดีเหมือนกันขวากับขวาแล้วครับชิงกันออกดูว่าลีลาการชกนี่คล้ายกันด้วยครับมวยคู่นี้
ต้นครับนี่ครับเตะขวาเจาะไปครับ เน้นๆไปเลยแหละครับเพชรทวีชัย แข้งซ้ายครับแต่ว่าดึงได้นะครับไปโดนแค่ปลายๆครับซ้ายหน้าของฉลามชล
ดูครับ นี่ครับ เวทประมาณ102 103 104นี่ทั้งคู่นี่ถือว่า สุดยอดแล้วครับระดับต้นๆอ้าวดู โอ้ยขวาสวยครับฉลามชล มาเพชรทวีชัยดูเหมือนเครื่องจะยังไม่ค่อยติดนะครับจิ้มลำตัวไปก่อน
ฉลามชลเองก็ตั้งรับนะครับคอยขยับหลอกอาศัยจังหวะฝีมือแล้วครับความรวดเร็วนะครับมีเตะเจาะยางไปก่อนทำลายจังหวะไปเรื่อยแล้วก็มาโดนเพชรทวีชัยนี่มีลูกถีบนะครับนำร่องไปจะเดินขยับเข้าหานะครับ ฉลามชลก็ดูไม่ตกใจเหมือนกันวันนี้ก็มานิ่งด้วยกันทั้งคู่ครับอยู่ที่ว่าใครจะหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีครับ
เนี่ยโดยเฉพาะเพชรทวีชัยครับแหมเห็นสีหน้าแววตาครับ มั่นอกมั่นใจตั้งอกตั้งใจเลยครับ ล้างตาได้ไม่ได้แล้วช่วงหลังนี่โหแพ้มา3ไฟต์รวดเลยครับจะปลดล็อกได้หรือเปล่าครับผู้ที่ให้คำตอบเนี่ยครับคือคนที่แทงซ้ายยัดเข้าไปแล้วฉลามชลครับ
แจ้งท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดดิวันนะครับตลาดดิวันตลาดใหม่ใจกลางเมืองเลยครับศูนย์รวมแฟชั่นแล้วก็ร้านอาหารชั้นนำนะครับเปิดบริการทุกวันเลยครับตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนแดดล่มลมตกก็มาเจอกันได้ครับที่ตลาดดิวันตลาดใหม่ใจกลางเมืองนะครับศูนย์รวมแฟชั่นและอาหารที่รัชดานะครับ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนี่ยก2ขยับเปิดเกมแล้วครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินโอ้โหแต่ว่าวงในไล่แขนสู้กันอยู่ ตีกันไม่ถนัดครับกรรมการแยกก่อน
เริ่มจะชิงจังหวะออกกันมากขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาของทั้งคู่ ขยับเข้าไปดูครับโอ้โหมีสายหน้าก็ออกสวยด้วยฉลามชลพักกันสักครู่เดี๋ยวมา
เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชื่อจำกัด สมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มเจสดีตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่3นะครับเริ่มจะเดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในนะครับฉลามชลเพชรทวีชัยนี่คอยชกในเกมตั้งรับนะครับวงในก็ไล่แขนตั้งแขนเอาไว้แล้วก็มีแข้งขวาโต้คืนเหมือนกันโอ้โหออกอาวุธทันกันจริงๆแล้วครับมวยคู่นี้นี่นะครับไม่มีใครยอมใครเคยชกกันมาแล้วรู้ทางกันเป็นอย่างดีด้วยจังหวะดูครับเบียดเข้าไปชิงกันออกแข้งครับมาดูกันที่วงในไล่แขนกดแขนเอาไว้ เริ่มจะเด้งตีกันได้บ้างเหมือนกันเลยครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับมาเริ่มกันใหม่ครับ
เดือดเลยครับตอนนี้ยก3ผ่านไป1นาทีครับ มาขยับเปิดเกมโอ้โหซ้ายหน้าสวยครับเพชรทวีชัยมาเอาคืนทันควันเช่นกันฉลามชล
เอาละครับเกมการชกนี่สนุกเลยนะครับทั้งคู่นี่มวยขวานะครับแต่สายหน้าก็เริ่มทำงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่เริ่มจะขยับเข้าหาบ้างแล้วครับเพชรทวีชัยเบียดเข้าไปฉลามชลก็มีแข้งขวาคอยสกัด โอ้เพชรทวีชัยก็มีแข้งขวานี่โต้คืนโอ้โหแต่ขวาต่อยขวาดอกนี้สวยแล้วครับของเพชรทวีชัยนะครับ
ซ้ายหน้าพยายามวัดจังหวะเลยครับส่วนขวาหลังครับวัดที่ความหนักความแรงกันครับในยังเนี่ยโหนไว้ก่อนกดไว้ก่อนยังไม่ตีครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับ ขวาคนละแข้งมาซ้ายขวามาแต่ว่ายังครับยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ นี่ครับ ในช่วงกลางๆยก3วงใน มาคนละเข่าคนละเข่าไอ้ กรรมการประวัติบอกว่ามันติดเชือกออกมาก่อน
โอ้โหดูว่าจังหวะฝีมือวงนอกนี่ฉลามชลจะได้เร็วกว่าจิกหนึ่งนะครับเพชรทวีชัยต้องใช้รูปร่างนะครับเดินขยับเข้าไปชิงออกแข้งซ้ายสวยครับดอกนี้ฉลามชลไม่ยอมนะครับค่อยๆขยับเหมือนกัน พยายามจะออกแข้งแต่ว่า ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันรู้ทางกันแล้วครับออกอาวุธนี่ทันกันเลยครับคู่นี้เบียดเข้ามาพอหลุดนี่โดนโต้เข้าไปแล้วครับแข้งขวาสวยๆของฉลามชล
โดนแข้งขวามาพยายามจะไปเอาคืนเลยครับ เพชรทวีชัยครับกลับกลายเป็นโดนอีกทีหนึ่งครับเอาแทงซ้ายโต้ด้วยเข่าขึ้นมาครับ บิดไปแล้วแทงซ้ายเนี่ยครับตีเข่าซ้าย
สถานการณ์ภาค 2ครับ ใกล้เคียงกับภาคแรกเลยครับพลิกไปพลิกมาครับตอนนี้ โอ้โห ขวาบ่ายสวยครับเพชรทวีชัยฉลามชลก็เอาคืนทันควันเช่นกันอยู่ในช่วงท้ายยก3นะครับขยับหาจังหวะซ้าย ว่ามันเหลือเกินหมดยกที่3พักกันแป๊บเดียวครับ เสริมอาหาร MC77 เสริมความเป็นชายในตัวคุณครับและที่สำคัญครับมาเจ้าของสถานที่ตลาดดีวันตลาดใหม่ใจกลางเมืองครับศูนย์รวมแฟชั่นและอาหารเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนขอบพระคุณตลาดดิวันครับ
เอาละครับเริ่มยกที่ 4 มานะครับมียาฉีดมาให้กับเพชรทวีชัยนี่ 30,000 บาทนะครับทีมงานนี่สั่งให้เดินให้เร็วเริ่มจะทำผลงานได้ดีเหมือนกันมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในมาดูว่าฉลามชลวงในคอยตีแล้วก็คานะครับตีเอาไว้เอาวงในนี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันแลกกันสนุกเลยครับตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับวงใน
โอ้พยายามจะลุยในครับ เพชรทวีชัย แต่ว่าฉลามชลเองก็ตีสู้ตลอดครับเถียงทุกดอกเดินขยับเข้าไปครับเพชรทวีชัยครับแข้งซ้ายหลุดเจอแข้งขวาขวาคืนอีกทีแหมปลายเดินเข้าไปต่อยขวาแข้งซ้ายครับเจอแข้งขวาขึ้นมา วงในแกชิงแหมแทงแล้วก็ตั้งกำแพงไว้ก่อนเลยครับแหมมียักคิ้วหลิวตานิดนึงครับเพชรทวีชัย
นี่ครับ ไม่สนครับนักชกจากกระบี่น้ำเงินเบียดติดเข้าไปมาแต่ถ้าเดินช้าครับถ้าเดินช้านี่โอ้โหฉลามชลมาแข้งแกฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินวงในวงในวงใน ก็มันยังไม่ชัดเจนเลยครับ
เรียกว่าตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับเพชรทวีชัยต้องเร่งเกมกว่านี้ฉลามชลนี่ชกในเกมตั้งรับก็ทำได้ดีนะครับมีแข้งขวานี่คอยโต้สวยๆแล้ววงในก็ไล่แขนกดแขนแล้วตีได้น้ำได้เนื้อด้วยดูครับดูว่าจะช้าลงไปเหมือนกันแล้วครับมาถึงตอนนี้เพชรทวีชัยแม้ว่าพยายามจะเบียดโดนบิดล้มกิ้งลงไปอีกครับ
โอ้ แกละเอียดครับไม่ยอมเปิดช่องไฟให้เพชรทวีชัยเลยครับแต่ยังไม่ยอมนะครับเดินเข้าไป โดนถีบไว้อีกครับแหมแข้งขวามาฉลามชล เพชรทวีชัยขยับแล้วแทงซ้ายครับสับขวาไป วงในตีเข่าขวาครับแต่ว่าฉลามชลก็โต้คืนครับพยายามเกี่ยวเอาไว้
อ้าวนี่ครับ อยู่ในช่วงยก4โอ้โหอ้าวขยับขยับขยับ อ้าวต้องเดินเบียดติดเข้าไปครับน้ำเงินเพชรทวีชัยโอ้ยขวาฉลามชล เอาคืนได้เหมือนกันครับ
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับฉลามชลออกมาชกในเกมตั้งรับไม่มั่วไม่ปะทะ มีลูกทีมนี้คอยทำลายจังหวะเอาไว้ทีมงานของเพชรทวีชัยนี่บอกว่าต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมนะครับต้องเดินให้เร็วขึ้นแต่ว่าถ้าเดินช้าก็แบบนี้นะครับจะโดนแข้งขวาโอ้โหดูนะครับออกแต่ละดอกนี่แม่นแล้วก็เนื้อเน้นๆทั้งนั้นฉลามชลไม่มีตกใจด้วยก็อยู่ที่เพชรทวีชัยแล้วนะครับจะเร่งได้ขนาดไหนพอโดนเข้าไปหนักๆก็ทำท่าจะช้าไปโอ้โหไฟนี้ชกละเอียดมากเลยครับฉลามชลคุมเกมตั้งรับเอาไว้มีแข้งขวาวงในก็ไล่แขนทำให้เพชรทวีชัยนี่เจองานหนักเลยครับเอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
ก้านคอรับไป 10,000 บาทศอกกลับเข่าลอย 20,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาท โดย JJ ปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดนะครับที่ขอนแก่นโดยคุณจิ้น JJ และถ้าเกิดท่านใดที่นึกถึงรถยนต์โตโยต้าครับแนะนำครับโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับ21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับโทรไปที่ 02 662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับยาฉีดนี่มาเรือนแสนเลยนะครับให้กับเพชรทวีชัยทีมงานนี่บอกว่าอย่าถอยให้เดินทั้งยกนะครับมีหมัดมีศอกเบียดเข้าไปมาดูว่าฉลามชลจะตกใจหรือเปล่านะครับเพราะว่า4ยกที่ผ่านมานี่ดูว่าจะมั่นใจแล้วเข้าในก็รวบเอาไว้นะครับวงนอกก็มีแข้งแล้วก็คอยบังคอยโต้อยู่ตลอดครับ
ต้องอาศัยจุดเปลี่ยนเกมแล้วครับเพชรทวีชัยครับ หมัดศอกประเคนได้ไม่ได้ครับ แต่ฉลามชลไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ เนี่ยพยายามกันเอาไว้กอดเอาไว้
เอาละครับก็ดูว่าตอนนี้จะเป็นงานหนักแล้วนะครับต้องเร่งให้เร็วกว่านี้แล้วครับเพชรทวีชัยทีมงานนี้สั่งให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวนะครับ ดูว่ากาดไม่ตกด้วยฉลามชล วันนี้มานิ่งแล้วก็ชกละเอียดครับ
ว่า แกก็อยากจะเร่งเกมเข้าไปแล้วครับโอ้โหแต่ว่าถ้าเกิด ผิดจังหวะนี่ก็ หลุดหลวมนี่โอ้โหฉลามชลแก รออยู่แล้วครับรอดึงจังหวะ2เอาขยับขยับหลุดหลุดหลุด ดูครับโอ้โหวันนี้มาเตรียมตัวมาดีจริงๆฝ่ายแดงเจ้าฉลามชล
1 นาทีโดยประมาณนะครับ คู่แรกคู่เปิดหัวครับยกสุดท้าย เดินไปเข้าไปได้ไม่ได้ครับ ไม่ยอมเปิดช่องนะครับ แกเห็นหมดนะครับ ห้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วครับเกมของ เพชรทวีชัยครับฉลามชลว่าแบบนั้นครับแต่ก็ยังขยับนะครับยังไม่ยอม เจอแข้งขวาครับ แล้วก็ชิงฉากออกมาครับมาซ้ายมาขวาแทงเข่าขวาครับแหม ยังไม่โดนเต็มๆครับ
เรียกว่าสายตาก็ดีด้วยนะครับฉลามชลมีหมัดหน้านี่คอยแย่เอาไว้ออกซ้ายทีขวาทีไม่ปะทะด้วย ดูว่าเพชรทวีชัยแม้ว่าจะพยายามจะเร่งเกมแต่ก็ดูเหนื่อยๆลงไปแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าหมัดก็ยังไม่เข้าจุดโฟกัสสักทีนะครับต้องชมฉลามชลด้วยวันนี้มีการแก้เกมมาดีแล้วก็ชกละเอียดไม่ประมาทนะครับดูว่าเพชรทวีชัยจะเจองานหนักแล้วครับมาถึงตอนนี้ต้องพยายามเร่งโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับมีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดครับ
ดูครับ วันนี้พริ้วดีเหลือเกินครับเจ้าฉลามชลหมดยกสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเรารอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการแหละครับ นี่ครับคู่แรกของศึกมวยมันสนั่นเมืองครับวันนี้เรามาสัญจรที่ศูนย์การค้าตลาดดิวันรัชดาครับโอ้โหบรรยากาศนี่ มา แน่นขนาดเลยครับ ทั้งท่านผู้ชมรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองและก็ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณของตลาดดีวันกรรมการหันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมวันนี้ย้ำแค้นนะครับชนะคะแนนเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยแบบสนุกเลย พักคู่เดียวครับคู่ต่อไป